เข้าใจให้ถูก เราไม่ใช่เด็ก เราเป็นลูก นั่นหมายถึงว่ามีความแตกต่างระหว่างคำว่าเด็กและลูกตามพระคัมภีร์ใช่ครับ วันนี้เราจะมาดูในกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบหกและพี่น้องจะเข้าใจเลยว่า บางอย่างเป็นเรื่องของอุบายของมารที่ล่อเราให้กลับจากการเป็นลูกไปเป็นเด็ก ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ หัวข้อที่เรากำลังศึกษาในช่วงนี้ก็คือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัม ในกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบหกให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ ในกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบสามนั้นเปาโลเขียนว่าแต่ก่อนที่ความเชื่อมานั้น พวกเราถูกธรรมบัญญัติจองจำไว้ ถูกกักบริเวณไว้จนความเชื่อจะปรากฏพี่น้องเห็นไหมครับพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนเลยไอ้สีฟ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของเวลาถ้าพี่น้องจะอ่านดูดีๆพี่น้องจะรู้ว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาล มีผลโอเคจนกว่าความเชื่อจะมาถึง แล้วถามว่าจริงๆแล้วธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลของอะไรธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลของพันธสัญญาอับราฮัมครับ ซึ่งจริงๆแทรกไว้ จนกระทั่งความเชื่อซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่ใช่ครับธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลที่แทรกอยู่ระหว่างพันธสัญญาอับราฮัมกับพันธสัญญาใหม่ดูต่อไปพี่น้องเห็นยังในตอนนี้พูดถึงบทบาทของธรรมบัญญัติแล้วว่าก่อนที่ความเชื่อจะมาก่อนที่พระเยซูจะมาแล้วเราสามารถเชื่อพระองค์นั้นพวกเราถูกธรรมบัญญัติจองจำไว้ถูกกักบริเวณไว้พี่น้องเห็นยังฉะนั้นในตอนนี้ธรรมบัญญัติเนี่ย ให้บทบาทของการควบคุมเห็นยังจองจำกักบริเวณต่อไปข้อยี่สิบสี่บอกเพราะฉะนั้นผลธรรมบัญญัติจึงเป็นผู้ควบคุมของพวกเรา จนพระคริสต์เสด็จมาเพื่อพวกเราจะถูกนับว่าชอบธรรมโดยความเชื่อฉะนั้นพี่น้องยัง พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าธรรมบัญญัติเป็นผู้ควบคุมตรงนี้ โอเคในรากศัพท์ภาษากรีก รวมทั้งสิ่งที่เราจะดูต่อไปในข้อยี่สิบห้าเนี่ย มันแปลว่าเอ่อ เป็น ผู้ควบคุมเด็กครับเออเพดาโกกีก็คือผู้ควบคุมเด็กผู้ดูแลเด็ก บอกว่าเป็นผู้ดูแลเด็ก จนถึงเวลาที่พระคริสต์เสด็จมาแต่ไม่ใช่แค่นั้นโอเคเพื่อพวกเราจะถูกนับว่าชอบธรรมในความเชื่อแปลว่าอะไรแปลว่าพระคริสต์เสด็จมายังไม่พอพระคริสต์เสด็จมาทำพระราชกิจ สำเร็จแล้วโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นยังไม่พอเราจะต้องเชื่อ พี่น้องเห็นยังเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บ ฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยโอเค ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นผู้ควบคุมเนี่ยก็หมดบทบาท พี่น้องที่รักในตอนนี้เพื่อจะเข้าใจพี่น้องจะเป็นต้องเข้าใจก่อนว่า ในธรรมเนียมของยิวนั้น บ้านไหนเขามีฐานะเนี่ยโอเค เขาจะให้ลูกเนี่ยอยู่ภายใต้ทาสบางคนเขาตั้งไว้เป็นผู้ควบคุมเป็นคนสอนเด็ก และถึงแม้ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นทายาทแต่ก็ไม่ต่างอะไรจากทาสเพราะว่าจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของ ของพวกคนควบคุมที่พ่อตั้งให้ พี่น้องเข้าใจไหมครับ จนกระทั่งถึงวันหนึ่งโอเคฟังนะครับตราบใดก็ตามที่เขายังอายุไม่ถึงเนี่ย เขาอยู่ในสถานภาพเด็กต่อให้เป็นลูกแต่เขาอยู่ในสถานสถานภาพเด็กแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากทาสครับ แต่เมื่อถึงวันหนึ่งอายุประมาณสิบสามครับจะเป็นวันที่สถาปนาความเป็นลูก เมื่อวันนั้นเกิดขึ้นความหมายก็คือเขาเป็น ลูกที่โตแล้วจริงๆก็คือถ้าพูดภาษาเราคือบรรลุนิตินิติภาวะเป็นผู้ใหญ่ครับเออเป็นผู้ใหญ่มีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าพ่อเป็นเจ้าของทรัพย์เป็นทายาทเท่าพ่อและเมื่อวันนั้นมาถึงปุ๊บ เขาจะไม่อยู่ภายใต้ผู้ควบคุมอีกต่อไป ชัดป่ะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับธรรมบัญญัติ พี่น้องที่รักก่อนที่เราจะมาถึงความเชื่อในพระเยซูคริสต์เราทุกคนเป็นเด็กครับ โอเคแล้วก็ถูกธรรมบัญญัติจองจำถูกธรรมบัญญัติควบคุมพี่น้องเห็นยังบทบาทของการควบคุมของการทำให้เป็นทาส แล้วก็บทบาทของการสอนเอออันเนี้ย โอเคก็คือสอนเรา จนกระทั่งเรามาถึงพระเยซูคริสต์แสดงว่าการสอนนั้นสำเร็จ โอเคไม่ได้ล้มเหลวพี่น้องดูต่อไปดูดีๆนะบอกว่า นั้นพี่น้องเข้าใจความแตกต่างระหว่าง เด็กกับลูกแล้วนะโอเคเด็กก็คือเด็กเล็กๆแต่ลูกก็คือถือว่าเป็นผู้ใหญ่บรรลุนิตินิติภาวะเป็นทายาทเป็นเจ้าของทรัพย์เป็นเจ้าของทรัพย์เท่ากับพ่ออ่ะ พี่น้องที่รักในตอนนี้บอกชัดเจนเลยจนพระคริสต์เสด็จมาจุดประสงค์คือเพื่อพวกเราจะถูกนับว่าความถูกนับว่าชอบธรรมโดยความเชื่อพี่น้องเห็นยัง ตรงนี้ บอกชัดเจนเลยครับว่า ธรรมบัญญัตินั้นทำหน้าที่ในที่สุดก็คือชี้เราไปถึงความเชื่อในพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังซึ่ง บอกว่าเราจะถูกนับว่าชอบธรรมในความเชื่อพี่น้องจำได้ไหมข้อแปด ที่พูดถึงสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมที่บอกว่า คนคนทุกชาติจะได้รับพรในเจ้าซึ่งในที่สุดกาลาเทียบทที่สามข้อแปดอธิบายเลยว่าหมายถึงคนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อซึ่งคนแรกที่เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อคืออับราฮัมเพราะตอนที่อับราฮัมถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมเขาไม่ได้เข้าสุนัต และโดยความเป็นจริงแล้วอับราฮัมก็ได้รับพระพร ของพันธสัญญาใหม่พี่น้องเห็นยังฉะนั้นตอนนี้พี่น้องเห็นยังว่าเพื่อพวกเราจะถูกนับว่าชอบธรรมโดยความเชื่อเนี่ยก็คืออันนี้แหละที่เป็นสิ่งที่ พระเจ้าสัญญาในพันธสัญญาอับราฮัมก็คือ บอกว่า คนทุกชาติจะได้รับพรในเจ้า ก็คือสิ่งที่สิ่งนี้สำเร็จที่พระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังตรงนี้ชี้ชัดเลยครับว่าธรรมบัญญัตินั้นพี่น้องเห็นยังเป็นบทเฉพาะกาลครับ รอจนกระทั่งพงพันธุ์มาถึงพงพันธุ์นั้นคือหนึ่งคือพระเยซูคริสต์และสองคือพวกเราทุกคนที่บัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์เป็นวิญญาณเดียวกันเป็นพงพันธุ์ฉะนั้นเมื่อเป็นพงพันธุ์เมื่อเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อปุ๊บ ธรรมบัญญัติก็หมดบทบาทครับไม่ใช่ล้มเหลวแต่ประสบความสำเร็จ ถ้าพี่น้องอ่านอย่างนี้ปุ๊บพี่น้องจะเข้าใจทันทีแล้วก็จะเข้าใจเลยว่ามันถูกสามัญสำนึก เพราะในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดข้อเก้าบอกเลยว่าธรรมบัญญัติดี ถ้าผู้ใดใช้ถูกคือถ้าถูกวัตถุประสงค์ดีถ้าผิดไม่ดีและข้อเก้า เฉลยทันทีว่าโดยรู้ว่า บัญญัติบัญบัญญัติไว้ไม่ใช่สำหรับคนชอบธรรมแต่สำหรับคนอธรรมและพูดถึงรายชื่อของความบาปต่างๆพี่น้องเห็นยังตอนนี้เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมไงเราถูกนับว่าชอบธรรมฉะนั้นธรรมบัญญัติก็เลยไม่มีบทบาทพี่น้องเห็นยังสอดคล้องกันพระคัมภีร์สอดคล้องกันทั้งเล่มฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุที่ พี่น้องเห็นยังการสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อ มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่หลายคนบอกก็คืออ่ามันเป็นการก้าวหน้าพระเจ้าต้องการให้เราชอบธรรมโดยความเชื่อแต่หลังจากนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเติบโตขึ้นโดยการทำตามธรรมบัญญัติให้ผมบอกเลยมันไร้สาระมันตรงข้ามกับสิ่งที่พระคัมภีร์สอนมันคือการล้าหลัง เพราะว่าพี่น้องต้องเข้าใจว่ามันคือเมื่อเราเชื่อพระเจ้าปุ๊บเราเป็นลูกแต่ถ้าเรากลับไปที่ธรรมบัญญัติเรากลับไปเป็นเด็ก พี่น้องยังเมื่อเราเป็นลูกนั้นเรามีเสรีภาพถ้าเรากลับไปที่ธรรมบัญญัติเรากลับไปเป็นทาส พี่น้องเห็นยังฉะนั้นการที่กลับไปแล้วให้ธรรมบัญญัติควบคุมจองจำกักบริเวณ ไม่ใช่ลักษณะของการโตขึ้นหรือเติบโตแต่เป็นลักษณะของการล้าหลัง แล้วมาจากมารครับพี่น้องไปดูในเม้นแรก พี่น้องจะเข้าใจว่าธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีที่มาจากพระเจ้านั้นได้ถูกบิดเบือนให้ผิดวัตถุประสงค์ครับการบิดเบือนให้ผิดวัตถุประสงค์คือการที่มารได้สอนว่าพระเจ้าต้องการให้ผู้ที่เชื่อทำตามธรรมบัญญัตินั่นเป็นการล้าหลัง และจริงๆแล้วนั่นเป็นการล่วงประเวณีเล่นชู้ไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์พี่น้องไปอ่านในเมนแรกพี่น้องจะเห็นเอ่อ โอเคลิงก์ที่นำไปสู่ข้อความที่เปิด เปิดเปิดบันทึกของมารดูแล้วจะรู้ว่าธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีถูกมารบิดเบือนเหมือนกับที่มันบิดเบือนอย่างอื่นฟังนะครับการบิดเบือนให้ผิดวัตถุประสงค์นั่นคือความหมายของบาปแล้วคริสเตียน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งพวกนักเทศน์อาจารย์ต่างๆปัจจุบันนี้โดนหลอกไม่เว้นแม้กระทั่งมาร์ตินลูเทอร์เควินที่สอนเราว่า เรารอดโดยความเชื่อแต่หลังจากนั้นพระเจ้าต้องการให้เราทำตามธรรมบัญญัติไม่จริงเลยครับนั่นเป็นการล้าหลังนั่นคือการกลับไปเป็นทาสนั่นไม่ใช่การก้าวหน้านั่นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าถามว่าทำไมเพราะเควิน กับโอเคมาร์ตินลูเทอร์อ่านพระคัมภีร์ไม่รู้เรื่องอ่านกาลาเทียไม่รู้เรื่องถ้าเขาอ่านพระคัมภีร์รู้เรื่องเขาจะรู้ทันทีว่าจริงๆแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนที่สุดเลยว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลมีผลจนกระทั่งเรามาถึงความเชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้กลายเป็นลูกดูต่อไป ข้อยี่สิบห้าบอกว่า แต่เมื่อความเชื่อนั้นมาแล้วเห็นนะก็คือเมื่อเราเชื่อแล้วเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วความเชื่อมาถึงแล้วเราจึงไม่ได้อยู่ใต้บังคับ ของผู้ควบคุมอีกต่อไปพี่น้องเห็นยังเราเคยอยู่ ก่อนที่เราจะเชื่อเราเคยอยู่ภายใต้ บังคับของผู้ควบคุมซึ่งก็คือธรรมบัญญัติแต่เมื่อความเชื่อมาแล้วเมื่อเราเชื่อแล้วเราไม่อยู่อีกต่อไป การกลับไปเป็นการหลอก เป็นการกระทำของศัตรูเป็นการกลับไปเป็นทาส โอเคเป็นการหลอกของมารที่จะลำนำเรากลับไปสู่การเป็นทาสแทนที่จะเป็นลูกและอยู่เหนือมันและเหยียบหัวมัน จงเข้าใจเรื่องนี้ต่อไปข้อยี่สิบหก เขาอธิบายความหมายเพราะ พวกท่านทุกคน เป็นพวกบุตรของพระเจ้าความหมายก็คือทุกคนไม่ว่าจะเป็นยิวหรือต่างชาติพวกเราเนี่ยทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้าพี่น้องยังไม่ใช่เป็นเด็ก ก่อนหน้านี้มนุษย์ทุกคนเลยเป็นเด็ก โอเคแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มาเชื่อปุ๊บเป็นลูกหมายถึงโตแล้วพี่น้องจะเป็นต้องรู้ว่าพระเจ้าผู้สมบูรณ์นั้นพระองค์ไม่ได้ค่อยๆสร้างอะไรเหมือนกับที่คนเขาสอนกันว่าพระเจ้าค่อยๆเราเติบโตไม่จริงครับ เมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราเติบโตเป็นบุตรทันทีเหมือนกับตอนที่พระเจ้าสร้างอาดัมอ่ะพระองค์ไม่ได้สร้างเขาเป็นเด็ก พระองค์สร้างมาเขาโตเลยรวมทั้งตอนที่พระเจ้าสร้างเอวาซึ่งเป็นภาพถึงเราก็โตเลยเป็นสาวพร้อมจะแต่งงานทันทีเราก็เหมือนกันเมื่อเราบังเกิดใหม่เราเป็นลูกแล้วเราโตมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ทันทีอย่าให้มารหลอกโอเคว่าเราต้องค่อยๆเติบโตกลับไปทำตามธรรมบัญญัตินั่นล้าหลังนั่นเป็นการโดนหลอกนั่นไม่ใช่เรื่องจริงนั่นเป็นอุบายของมาร นั่นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าพี่น้องเห็นยังพระเจ้าไม่เคยมีน้ำพระทัยสักกะตีด ให้มนุษย์ทำตามธรรมบัญญัติเพื่อจะชอบธรรม บทบาทของธรรมบัญญัติพี่น้องไปดูเมื่อวานนี้ก็เพื่อจะให้มนุษย์รู้ว่าเขาทำไม่ได้ แล้วจะได้มาถึงพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมาถึงพระเยซูคริสต์ธรรมบัญญัติก็ประสบความสำเร็จไงจึงล้มเลิกไปพี่น้องเห็นยัง ยกตัวอย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าเราเรียกแท็กซี่ ไปที่สยามพารากอนน่ะ แล้วแท็กซี่พาเราไปอ่ะเราก็ลงไงก็ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราไม่ลงเด็แท็กซี่ไม่ประสบความสำเร็จพาเราไปที่อื่นหรือพาเรากลับไปที่เดิมพี่น้องยัง การที่คริสเตียน กลับไปทำตามธรรมบัญญัติเป็นอุบายของมารครับ พี่น้องต้องดูชัดเจนเห็นว่าโรมบทที่สิบข้อสี่บอกอะไรพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติถ้าในที่สุดคุณมาเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วคุณกลับไปทำตามธรรมบัญญัติพระคัมภีร์ข้อนี้จะเป็นจริงได้ไงจะบอกได้ยังไงว่าพระคริสต์เป็นจุดจบพระคริสต์เป็นจุดจบครับธรรมบัญญัติไม่มีสิทธิอำนาจในเรื่องพวกนี้ในคือการจองจำกักบริเวณ ในการสอนเราอีกต่อไปพี่น้องยัง แล้วถามว่าทำไมผู้เขียนในพันธสัญญาใหม่เขาอ้างธรรมบัญญัติเขาอ้างแต่ไม่ใช่ในลักษณะของการจักจะจองจำกักบริเวณหรือมีสิทธิอำนาจเขาอ้างเพื่อสนับสนุนเป็นเงาของพันธสัญญาใหม่หลักการของสิทธิอำนาจทั้งหมดอยู่ที่พันธสัญญาใหม่ จำจำไว้นะ ธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาลถูกแทรกไว้ระหว่างพันธสัญญาอับราฮัมกับพันธสัญญาใหม่ ถูกแทรกไว้เฉยๆ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะบทเฉพาะกาลเออรอจนกระทั่ง พงพันธุ์ที่พระเจ้าสัญญาในพันธสัญญาอับราฮัมนั้นจะมาซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์และพวกเราที่เชื่อในพระองค์ดูดิเพราะพวกท่านทุกคนเห็นยังเป็นพวกบุตรของพระเจ้า อธิบายผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเป็นคนชอบธรรมเราเป็นลูกของพระเจ้าฉะนั้นจงตัดสินใจเป็นลูกของพระเจ้า โอเคด้วยการเชื่อในพันธสัญญาใหม่อย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติอย่ากลับไปเป็นลูกอย่าโดนหลอกอย่ากลับไปถูกควบคุมนั่นไม่ใช่ความก้าวหน้านั่นเป็นการล้าหลังและนั่นเป็นอุบายของมาร ไปดูในเมนแรกรวมทั้งไปดู สองสาม คลิปที่ผมบอกพี่น้องจะเข้าใจเลยว่าการกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆแล้วเป็นการล่วงประเวณีและไม่ เล่นชู้ครับถือว่าไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์ ธรรมบัญญัติซึ่งจริงๆเป็นของพระเจ้าเนี่ยถูกมารบิดเบือน โอเคฉะนั้นอย่าหาทำจงรู้ว่าเมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ คุณได้กลายเป็นลูกคุณโตแล้วแล้วอย่ากลับไปอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติอย่ากลับไปถูกควบคุมอย่ากลับไปเป็นเด็กอย่ากลับไปถูกมารหลอกอีก ถ้าคุณดำเนินชีวิตแบบนี้คุณจะจำเริญขึ้นและคุณจะครอบครองด้วยการเข้าใจโอเคเมื่อคุณเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมเนี่ยคุณเข้าใจบทบาทเรื่องพวกนี้คุณจะชัดเจนเลยว่าคุณเห็นยังว่า ไหนไหนไหนก็ไหนไหนให้พออธิบายมากขึ้นพี่น้องเห็นยังว่าพันธสัญญาอับราฮัมกับพันธสัญญาใหม่นั้นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด ถึงแม้ว่าไม่ใช่พันธสัญญาเดียวกันถูกครับ พันธสัญญาอับราฮัมพระเจ้าทำฝั่งเดียวพันธสัญญาใหม่พระเจ้าทำกับพระเยซูคริสต์เป็นพันธสัญญา แห่งพระคุณทั้งคู่ จึงดำรงนิรันดร์ พี่น้องเห็นยังแต่ธรรมบัญญัติ เป็นแค่บทเฉพาะกาลครับ เป็นพันธสัญญาสองฝั่ง มนุษย์ต้องสัตย์ซื่อและนี่เป็นสาเหตุที่ทำไม่ได้มันจึงต้องตกไปพระเจ้ารู้ตั้งแต่ต้นพระเจ้าให้ไว้เพื่อมนุษย์จะรู้ว่าทำไม่ได้แล้วก็รอพงพันธุ์ที่สัญญาไว้ ซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์แล้วเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บ เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่และรับพระพรของพันธสัญญาอับราฮัมด้วยให้ผมได้ยินเราพูดว่าไว้ว่างๆเราจะอธิบายลึกกว่านี้แล้วเราจะเห็นการเชื่อมโยงของพันธสัญญาอับราฮัมกับพันธสัญญาใหม่ และผมบอกเลยถ้าคุณไม่เข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมคุณจะ เข้าใจเรื่องธรรมบัญญัติแล้วก็พันธสัญญาใหม่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะเป็นพื้นฐานของทั้งหมดให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวก็คือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปลว่าภายในสามปีเนี่ยจะถึงปีสองพันยี่สิบแปด ซึ่งโอเคเราตั้งใจที่จะรักประเทศไทยได้หนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนฟังแล้วครับ ผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์ผมหมายถึงผู้เชื่อแท้ ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเสด็จมาในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้น ใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะบาปหนาขนาดไหนเหมือนเปาโลที่ข่มเหงคริสตจักรก็ล้วนแต่ได้รับชีวิตนิรันดร์และรอดถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อแบบนี้คุณเป็นหนึ่งในห้าแสนคนครับโอเคแล้วก็มีศิษยาภิบาลอาจารย์ หนึ่งหมื่น คนคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่ง พูดง่ายๆโดยเฉลี่ยคือมีศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคน แต่พี่น้องครับถ้าวันนี้เราจะกลับใจใหม่เราจะเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมเราจะเข้าใจบทบาทของธรรมบัญญัติว่าเป็นแค่บทเฉพาะกาลแล้วได้หมดบทบาทไปแล้วเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะ ประสบความสำเร็จทำตามเป้าหมายแล้วชี้เรามาจนถึงพระเยซูคริสต์แล้วไม่ผสม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเชื่อในพันธสัญญาใหม่ล้วนๆแล้วพันธสัญญาใหม่นั่นแหละที่มีชีวิตที่มีฤทธิ์เดชมีหมายสำคัญมีการอัศจรรย์ ผลงานที่เราเห็นของการที่คริสเตียนไม่มีหมายสำคัญการอัศจรรย์ รู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตไม่มีฤทธิ์เดชอธิษฐานก็ดูเหมือนกับไม่ได้รับคำตอบ ล้วนแต่เกิดขึ้นเนื่องจากมารได้ยัดเอาธรรมบัญญัติใส่ไปในพันธสัญญาใหม่ แล้วจริงๆนี่แหละคือข่าวประเสริฐอื่น ข่าวประเสริฐอื่นไม่ใช่เป็นเรื่องที่บิดเบือนอะไรมากมายแค่จับธรรมบัญญัติยัดเข้าไปในพันธสัญญาใหม่และนี่เป็นสิ่งที่เปาโลต่อต้านมาตลอดถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์อย่างเข้าใจพี่น้องจะรู้เลยจงพยายามอ่านพระคัมภีร์กาลาเทียให้เข้าใจแล้วพี่น้องจะเห็นภาพอย่างชัดเจนว่ามารมันเป็นไอ ไอตัวพ่อแห่งการมุสาโอเคเป็นบิดาของคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคริสเตียนให้ทำตามธรรมบัญญัติซึ่งจริงๆเป็นการล่วงประเวณีและเล่นชู้ต้องอย่าหาทำเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดูหนึ่งที่สี่ดูทางขวาครับขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องที่รักครับถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าพี่น้องได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอน สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าโอนพร้อมเพย์บางคนบอกมากกว่าได้ไหมได้ครับแล้วขอพระเจ้าใส่ศูนย์โยนกลับไปที่คุณ ให้คุณได้รับการอวยพรร้อยเท่าพันทวี พี่น้องที่รักครับจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชา ป่าวประกาศข่าวประเสริฐติดตามผลสร้างสาวกทำทุกวันวันไหนไม่ได้ทำก็มาเอาคลิปกันลิง ผมไม่ได้ทำหลายวันเหมือนกันไอ้คลิปกับลิงก์นั้นจะพยายามทำเพราะช่วงที่ผ่านมายุ่งมากฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมโอเคทำสิ่งนี้แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ แล้วก็หนึ่งทุ่มทุกอย่างจะพร้อมทั้ง Facebook แล้วก็ทั้งอ่า YouTube โอเคเพลงคำสอนโดยเพราะวันนี้ เพลงนมัสการจะบอกว่าพระเจ้าเคลื่อนเมื่อเราเคลื่อนพี่น้องไปฟังและนมัสการและรู้ว่าเราต้องไม่รอการฟื้นฟูเมื่อเราเคลื่อนพระเจ้าที่อยู่ในเราเคลื่อนและการฟื้นฟูจะเกิดขึ้นไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะรอการฟื้นฟูแต่เป็นหน้าที่ของเราที่จะประกาศและทำให้การฟื้นฟูเกิดขึ้น จงเข้าใจเรื่องนี้นะครับพี่น้องที่รักครับอย่าลืมนะว่าช่วยกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นการถวายอธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีหรือว่า หกโมงสี่สิบห้าถึงหนึ่งทุ่มช่วยกันเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง Facebook YouTube รวมทั้งเขียนพยายามจะเขียนตอบโต้คนที่เข้ามาโอเคอาเมนขอบคุณพระเจ้ามีปฏิสัมพันธ์ เพราะว่าเมื่อทำอย่างนั้นปุ๊บ โอเคคอมพิวเตอร์ Facebook เอ ไอ อัลกอริทึมจะเปิดการมองเห็นซึ่งทำให้ข่าวสารเรื่องของพระเจ้าถูกอย่างถูกต้องนั้นจะต้องแพร่ไปเพราะว่าเป็นหน้าที่พี่น้องที่รักเป็นหน้าที่ที่เราได้รับคำสอนเราจะต้องแพร่ปัจจุบันนี้เราแพร่คำสอนง่ายในการกดไลค์กดแชร์กดไปตามกลุ่มให้ศิษยาภิบาลอาจารย์ของคุณให้คนในกลุ่มเซลล์เปิดดูด้วยกันในครอบครัวโอเคโดยเฉพาะระหว่างที่กินอาหารเย็นเสร็จก็ใช้เวลาสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีเปิดดูด้วยการรับมหาสนิทจำเริญขึ้นด้วยกันให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาละ พี่น้องที่รักครับ ตอนนี้ให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญคือมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากโอเคพระกายของพระเยซูคริสต์ได้แตกหักเพื่อเรา เมื่อเราบัพติศมานั้นเราจุ่มเข้าไปในการตายถูกฝังและเป็นขึ้นร่วมกันกับพระเยซูคริสต์โอเค แล้วก็อย่างที่ผมเทศนาไปใครไม่ได้ฟังก็ไปฟัง ว่าเมื่อพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานะแบบ ฉับพลันทันทีพลิกฟ้าคว่ำดินนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับการตายถูกฝัง โอเคเป็นขึ้นแล้วก็แต่งงาน เมื่อเราบัพติศมานะเราตายจากชีวิตเก่าจากความบาปจากการเป็นลูกของมารฟื้นขึ้นมาเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ ฉะนั้นสิ่งดีทั้งหมดที่อยู่ที่พระเยซูคริสต์เป็นของเราฉะนั้นผมเป่าประกาศและปลดปล่อยฤทธานุภาพและผลที่เกิดขึ้นจากพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ พระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเรา คือพระโลหิตจัดการกับทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดที่มารได้ทำผ่านความบาปพระโลหิตจัดการแล้ว โดยเฉพาะสิ่งที่เรากำลังเน้นอยู่ก็คือ จงรู้ไว้ว่าอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่คือ เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์บาปทุกอย่างทุกชนิด ได้ถูกจัดการหมดแล้วแล้วก็พระเจ้าไม่จดจำที่พระเจ้าไม่จดจำเพราะว่าพระโลหิตมีฤทธิ์ ไม่เหลือให้จำชำระทั้งหมดฉะนั้นพี่น้องที่รักอย่าลืมนะเข้ามาแล้วก็ฟังดูด้วยการกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันแล้วเขียนไปว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วก็นมัสการพระเจ้าช่วยกันกลับมาติดที่พระคำของพระเจ้าแล้วช่วยกันเผยแพร่คำสอนช่วยกันกระจายคำสอนอธิษฐานกับผมแล้วขอพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องจำเริญขึ้นปีสองห้านั้นขอให้พี่น้องเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเท่า การโอเคเต็มไปด้วยพระคุณพระพรเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเห็นความจำเริญของพระเจ้าเกิดขึ้นทุกเรื่องเอาล่ะให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโล่มขอพระเจ้าบ้างครับอาเมน